เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Monster Hunter โอเค อันนี้จะไปจัดการตัวที่ชื่อว่าอูรากัน ไปแป๊บนึงนะผม อันนี้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ แป๊บนึงครับผมเออโอ้ ที่ตรงนี้มันแพ้ธาตุน้ำนะแต่ว่าคือ อันนี้มาไง ไปไปกันเลยดีกว่า ที่เหตุผลที่ผมเอาค้อนมาแล้วผมไม่ใช่หรอกหรอกคือ ค้อนที่สามารถมันสามารถทะลุเกาะเออของอูรากันได้ไง เก็บดิ โอเค โอเคกินเลยใช่ไหมเจอมาโซนแรกที่โซนหกเหมือนเดิมนะผมไม่ใช่โซนหกดิโซนห้า โซนห้าหรือโซนหกวะไม่รู้จำไม่ได้ โซนห้าละมั้ง เคโซนหก ไม่ได้ที่คุณมา อืมไง อูรากัน เออคำราม เคโดนระเบิดไปแล้ว เฮ้ยระวังท่านี้เอ้ยไม่ใช่ นี่เป็นท่ากิ้งด้วยว่ะ ไม่โดน ไอ้โอเคอย่างนั้นก็โดนหาง โอเค ลองครับผมนี่มันจะสามารถเป็นเป็นแก๊สหลับนะผม จะมีสองแบบนะผมก็คือแก๊สหลับกับแก๊สไฟ อุ้ย เออโอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดนระเบิดแล้ว ตูมตูมตูมมันจะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตะอุ๊ยอู อะไรวะ โอเคมีวิดอนสติ๊ก นี่ damage รวมก็เจ็ดสิบนะผม ซึ่งอันนี้มันก็บวกสิบสองนะผม อันนี้หกสิบ โอ้ โอ้แมวเรานอนหลับเลยทั้งสองตัว โอเคปลุกแมวเราก่อน เอ้ยเอ้ย มันล้ม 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 ตอนจะอยู่ที่ท้อง ใช่ปะวะ อ่า ใช่ ไอ้มันหิว มันหิว ตอนนี้ตีตรงคางนะครับผม เพราะว่าคางรู้สึกว่าจะก็จะเป็นของที่ได้นะตอนจบเกม เห็นแต่ว่าชุดของอันนี้จิโนก้าก็มีข้อดีเยอะนะผมก็คือหนึ่งเลย ความคมเยอะ แต่ว่า ความคมจะน้อยกว่าไอ้ไอ้อาวุธทูนะผมทูยาคุโมะอ่ะเออ เฮ้ยอุ้ยโดนหาง อ้าวโอเค เอ้า โอ้มันมันไปนี้ตอนข้างหลังด้วย เกลียดมากเลยเวลามันเป็น เอ้ยโอเคโอเค เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่มันจะได้สีข้าง โอเคกินเมก้าน้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอีกแล้ว เฮ้ยสีข้างโอ้ โอเคมันพ่นระเบิด เฮ้ยแตกแตกเอ้ยยังไม่แตก อุ้ย ไป โอ้ย อย่าช้าที่จริงอะ ผมว่านะชุดของเดวิโจเนี่ยตอนผม ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมไปทำ quest ใน Gathering Hub เนี่ย น่าจะน่าจะดีนะสำหรับชุดของ โอ้มันมันรู้อะ ของเดวิโจเพราะเดวิโจที่จริงอะเรา ที่จริงอะมันมีวิธีปลดล็อก quest แล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย แล้วมันก็ไปที่อื่นแล้วมันจะไปกินมันจะไปกินอาหารนี่เลย ยังมันยังไม่ไป เอ้ยเอ้ยล้มแล้วล้มแล้ว โอเค ที่จริงอ่ะในที่จริงอ่ะหลังเรามันสามารถขุดได้ด้วยนะ เฉพาะตอนล้มนะ เอ้ยโอ เหมือนเหมือนเหมือนกับชุดตัว โอ้ยโอ้โหเหมือนกับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะอ๋อเออ เหมือนกับตัวของซีโนเก้นะผมที่เราจะต้องใช้อันนี้เพื่อขุดฟาโกบักออกมา ไม่โดน อุ้ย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  โอ้โห มันหายอุ้ยอุ้ยมันหายหิวแล้วด้วยว่ะ เอ้ยโอ้ เอ้ยเออ โอ้เป็นการโปรเจกต์จะหมดแล้วเพราะว่า กินโอ น้ำมันมาหมดตอนนี้อีก เรารีบตามเวลาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันไป ส่งข้างนอกเปล่าวะ ไม่ใช่มันไม่ได้ไป อ่ารับดาบก่อน เช่นรับดาบดีรับเออรับค้อน เป็นใกล้ตายแล้ว อืด เดี๋ยวจะตายแล้ว เอ้ยเออเออ ยังไม่คนตายแล้วนะปัจจุบันเนี่ย อึดเกิน โอ้ยไม่ติด กูตาย โอเคมากันต่อ บ้าเอ้ย ขอให้เออมันไปนอนนี่เลยดีแล้ว ขุดดีแล้วเนี่ยโอเคมันไปนอนเลย อุ้ยอุ้ย โอเคไปกันต่อ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะ แต่ว่าที่ผมตัดไปเมื่อกี้คือผมไปล้างมือมานะ มาดิ ตอนจะชนะมันวะสิบสามนาทีแล้ว โอ้ย ไม่มีเวลาให้เราโจมตีมันเลยอะ อืม เอ้ยเอองั้นสิ โอเค อุลกันเชาอุลกันสกิล อุลกันสกิลอุ้ยอีกครั้งอุลกันสกิลสคูเออน่าจะได้ โอเคดูก่อนว่าตอนให้กินจะได้อะไร ได้อูได้ได้อูได้เจลมอลโลมา เจลกับมอลโลมาเสริมเติมนะผม อันนี้อุลกันเชล แล้วก็ฟิวเวอรี่โอ้ว้าว นี่ยูรักทออุรักทอ อุอุรักทอใช่มั้ง เดี๋ยวเรามาดูอาวุธของมันกันอาวุธที่ผมจำได้ก็จะมีอาวุธของตัวเนี้ย ต่อเกมจ้านี่ใช่ไหม คอมพิวเตอร์เอ็มไม่ไม่ไม่ โอเคแต่ว่าคอนี่เราทำได้เลยนะเนี่ย นี่เลยความคมนะก็ น้อยหนักเยอะมากน้อยมาก โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ